ครับ <coughs> นี่เขามาถ่ายในวัด วัด วัดบ้านอิม อิมมาลัน ครับถ่ายพอ ที่ท่องเที่ยว น้ำห้วยไม่สวก ไหลไปคุณ ไม่ทำ ลูกอย่างหัวทุกปุ่นนั่น อย่างงำซ้ำ ทุ่มพอ อืม ลูกเหลียง หน่วยยังหู หน่วยจุ่มจะลิงหู หน่วยยังหูบ่หู ต้นไทร ต้นไทร ป่าพักกฐิน นี่มีธรรมนี่ ในนี่ เย็น ลุงดากับปุ่นอย่างมานอนนี่ ก่อนนะ แต่ปีนี้มามาหัว บ่มาแล้วหัว มีห้อยคนนู่นล่ะ มีห้อยคน อืม อืมมีผลมาอยู่ มีห่านมีอย่างเนาะ มีโต๊ะมี โต๊ะนอนเตียงนอนเนาะ ก่อนก็แปงโต๊ะไว้ไหนฮัน นี่หมูมี ต้นมะแหน ต้นมะดูก อืม อืม วิวทิวทัศน์ บรรยากาศยามเจ้า แต่ดู หน่วยไอ้ นั่นบอระเพ็ด ทุกเหลียงเหลียงวุ่นบนวุ่น โอ้ย ขึ้นมาผาก็ลงมาผาอีก ถ่ายวิวทิวทัศน์ ทำนี่ก็มีก็งูเหลือม ก่อนเขาป้าออกมานอนมาคดนี่ ไปทางไหนอย่ามาหู้เดี๋ยวนี้ อืม หู หูทำ หมาก็มา หมาก็มาพอ เห็นนี่ หูไหน มันเป็นโพรง มันเป็นโพรงเป็นโพรง ติดกับวัดเด่นนี่ นี่โบสถ์ ติดกับวัด ทุกเจ้าบุจะอยู่ทำ เจ้าขี้แคะ หาห่อนมาอยู่ต่อใน กุฏิเนาะ เปิดพัดลม กุฏิได้ติดแอร์ สถานที่กว้างวัดเนี่ย สร้างอย่างได้หำหลายอยู่ ถ้ามีเงินก็ นั่นดอกคูณ หลงใหญ่เตี้ยพุ่น ดอกคูณ พอศาลาวิหาร เออ วิหาร โบสถ์ หลังคาน้ำคือลึแล้วมันมีเงิน ซ่อมแซมกระเบียงเตี่ยมีกระเบงกระเบียงเปลี่ยน มีงบมีทุน โอ้ น้ำคือลึเวีย ได้สร้างใหม่อยู่ สถานที่ กว้าง อันศาลาน้อย ทัดไปหันนี่ศาลานั่นเรียน โตวิวทั้งเพ ห้วยเพ ห้วยไม่สวก โบสถ์ เก่าหรอสีก็บ่ได้ตาแหม สีหมองหมดแล้วมีงบ มีงบมาทาสี ได้บ่ฮู้ มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยอุดหนุน เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงได้อีกก่อนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเต็มขอบคุณครับบ๊ายบาย